หอยมาปล่อยนะครับประมาณ 5 วัน 7 วันแล้วทำไมหอยทยอยตายลงไปเรื่อยๆ หรือเราจับหอยจากแหล่งน้ำธรรมชาติมาเอามาปล่อยในพื้นที่ที่เราเลี้ยงแล้วมันก็ทยอยตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่แล้วก็คือมาจากคือความไม่รู้ในเรื่องของระบบธรรมชาติของหอยเชอรี่กับหอยขม หรือจะเป็นสัตว์น้ำที่อื่นๆก็แล้วแต่นะครับ เราไม่ได้มีความรู้เราไม่ได้คิดถึงจิตใจของพวกเขานะครับผมวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ดูวันนี้ออกมากลางทุ่งนานะครับช่วงนี้วันที่ 6 เมษายนนะครับ อากาศหรือว่าพายุมันเข้าแล้วค่อนข้างอากาศที่จะเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เพื่อนๆที่เลี้ยงหอยเชอรี่ในกระชังหรือว่าในบ่อปูนนะครับ ให้เราเอาคลิปนี้ไปลองทบทวนดู แล้วก็ย้อนดูว่าถ้าเกิดว่าฝนตกใหม่ๆ อากาศมันเย็นมันสดชื่นทำไมหอยทุกอย่างสิ่งมีชีวิตมันเกิดขึ้น มันดีมันงามมันแพร่มันขยายพันธุ์ก็เพราะว่าก็คือเขารู้สึกสบายตัว รู้สึกมีความหวัง น้ำก็สะอาดอาหารก็มีนะครับ อันนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงหอยเชอรี่ในกระชังหรือในบ่อปูนนะครับ พวกนี้น้ำมันจะนิ่งนะครับ น้ำมันจะนิ่งมันไม่ไปไหนเลยเพราะฉะนั้นแป๊บเดียวน้ำก็สกปรกแล้วพอมันสกปรกมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกมันจะตาย นะครับผมมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยงในกระชัง เราก็ต้องมีระบบน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าดูของคนเกาหลีคนไทยทำงานเกาหลีเราก็จะเห็นมันจะมีสะดือน้ำนะครับสะดือน้ำแล้วก็การหมุนเวียนของน้ำเอาจริงๆนะลองดูนะครับผมมันไม่ใช่ระบบน้ำบื้อๆทื่อๆนะครับ ไม่ใช่ นะครับลองกลับไปย้อนดูนะครับผมกลับไปย้อนดูแล้วก็ทบทวนนะครับผมเราถึงจะคนที่ไม่มีความรู้และไม่มีประสบการณ์นะครับ แต่อยากเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ แล้วแต่ว่ามีแหล่งน้ำนะครับ มีแหล่งน้ำอย่างนี้นะครับ ก็คือจบเลยเรียบร้อยนะครับผมคือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามีหอยเชอรี่เราก็ไปเก็บ จากแหล่งน้ำธรรมชาติมา แล้วก็เอามาเลี้ยงได้เลย อันนี้คือบอกได้เลยนะครับ ไม่มีความรู้ใดๆเลยนะครับ ผมก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการเลี้ยงหอยเชอรี่ได้แบบสมบูรณ์แบบ นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีแหล่งน้ำนะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะ1งานหรือ2งานแล้วให้มันเป็นลาดชะลาด เป็นเหมือนกับพื้นนาอย่างเงี้ยครับผม นี่ครับมันจะค่อยๆลงไปอย่างเงี้ยค่อยๆลึกไปนะครับหอยเชอรี่จะเจริญเติบโตได้เร็วรวดเร็วมากๆเลยนะครับผมเนี่ย นี่ไหมครับเนี่ย แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ ตอนนี้ลูกหอยเชอรี่จากน้ำลึกๆ มันจะขึ้นมาเพราะช่วงนี้ก็คือฝนมันตก นะครับฝนมันตกหอยเชอรี่ที่มันซ่อนอยู่ในน้ำลึกๆ มันจะขึ้นมาหากินหญ้า หรือที่มันอยู่ใต้ดินนะครับ หรือมันอยู่ใต้ดินมันจะขึ้นมา ช่วงนี้ไม่จำเป็นต้อง ไปหาซื้อหอยนะครับผม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยขมหอยเชอรี่นะครับ มันจะขึ้นมาแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับผมที่มันฝังตัวหรือว่าน้ำมันลดลงไป พอฝนตกมาเสร็จมันเจอน้ำนะครับ รีบเลยนะครับ รีบเลยในช่วงวัน2วันเนี้ย ที่ผมดูเพื่อนๆใน Facebook นะครับ ผมก็จะมีถ่ายเกี่ยวกับเรื่องของฝนตกกัน แต่สิ่งที่มันซ่อนอยู่นะครับ ก็คือหอยเชอรี่มันจะโผล่ขึ้นมา มันจะขึ้นมาแล้วก็มัน ให้เราจับได้นะครับ เนี่ยก็คือธรรมชาตินะครับ เอาชัดๆนะครับ เพื่อนๆสำหรับคนที่ต้องการเลี้ยงหอยเชอรี่ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะปรับสมดุลภายในบ่อในการเลี้ยงหอยเชอรี่นี่ครับผมเลี้ยงหอยเชอรี่นะ ก็คือว่าให้มันมีความก็คือน้ำใสนะครับ น้ำใสน้ำไหล นะครับผมเดี๋ยวให้ดู พ่อถ่ายคลิปอยู่ เนี่ยถ้าเกิดว่ามีน้ำใสน้ำใสๆอย่างนี้นะครับผมคุณภาพน้ำดีนะครับ คุณภาพน้ำดี นะครับผมแล้วก็สภาพอากาศไม่ร้อนอบอ้าว ก็ตอนนี้ตอนเช้าๆนะครับผมอากาศเย็นสบาย เรานึกถึงตัวเรานะครับผมนึกถึงตัวเราเองด้วย นะครับว่าถ้าเกิดอากาศอย่างนี้เราโอเคไหมอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยหอยโอเคเลยนะครับฝนตกดีอากาศเย็นหอยก็ขึ้นมานะครับแล้วก็มีพื้นที่มากมายเพียงพอไม่อยู่กันแออัดนะครับหอยมันก็ไม่ตาย แต่ถ้าเกิดว่ามันแออัดนะครับ คุณก็ต้องทำมีระบบทำให้น้ำมันใสมันสะอาดนะครับ คิดถึงใจเขาใจเราคิดว่าถ้าเกิดว่าลูกเราอยู่ในนั้นเราจะโอเคไหมนะครับคิดนะครับผม ถ้าเกิดเราคิดได้อย่างนั้นนะครับเพื่อเราจะเลี้ยงหอยเชอรี่ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการเลี้ยงจริงจังนะครับเลี้ยงจริงจังแนะนำเลยครับผมเนี่ย
อุ้ย
เป็นสระเป็นบ่ออย่างเงี้ยคือเราปล่อยหอยเชอรี่ลงไปหอยขมลงไปนะครับ เราเก็บกินอย่างเดียวเลย เราไม่ต้องทำอะไร
ท่านผู้ชมครับ
มากมายเลย
ดูนี่สิครับ
ยืนท่าน นั่น นะครับผม
ดูนี่
ถุงมือไม่เป็นไรลูก เนี่ยนะครับผม
จมดิ่งเหมือนกันนะ
นะครับ เรากะเก็บกินยาวๆนะครับ ผมถ้าเกิดว่าเรามีหนองมีสระเราดัน มันจะมี2ส่วนนะครับ2ส่วนก็คือส่วนที่มัน slope เนี่ยมันลาดเอียงเหมือนพื้นนาทำนาเรียบๆแล้วก็จะมีส่วนลึกนะครับ ก็จะมีส่วนลึกหนองตรงนี้เป็นหนองเม็กนะครับหนองเม็ก ผมอยู่บ้านหนองเม็กตำบลหนองเม็กนะครับโซนเนี้ยในที่ผมเนี่ยก็คือเป็นหนองที่อยู่ข้างวัดนะครับ อันนี้สมบูรณ์แบบ ตรงนั้นคือน้ำลึกนะครับ ตรงนั้นน่ะน้ำลึกนะครับ ถ้าเกิดว่าอากาศ มันแห้งหอยจะไปตรงนู้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่ฝนตกน้ำขึ้นมาหอยจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกหอยเชอรี่นะครับ จะมีการแพร่ขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างที่จะดี และถ้าเกิดว่าเราจะทำฟาร์มหอยมันต้องเป็นแบบนี้ หมายถึงว่า ชาวไร่ชาวนาแล้วนะคือมีน้ำลึกแล้วก็มีน้ำตื้น อย่างเงี้ยก็คือเราไม่ต้องมีความรู้เลยเราเลี้ยงหอยเชอรี่แล้วมันจะไม่ตาย ไม่ตายแล้วมันไม่มีหมดไม่มีสิ้นนะครับผมต่อให้นกมีนกปากห่างนะครับ มันก็สามารถที่จะหลบซ่อนอยู่ ส่วนลึกได้นะครับ มันเก็บตัวเองอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้อาหารมัน หรือต้องการเลี้ยงมันจริงจังนะครับ เราจะปักไม้ไผ่เลยแล้วขึ้นเสาอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นเสาขึ้นไว้ขึ้นไว้ขึ้นไว้ แล้วผูกเชือกโยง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 แล้วหาพืชหาผักอะไรไปให้มันนะครับ มันก็จะสามารถขึ้นมากินได้ตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนเสร็จปุ๊บตอนวันมันก็จะลงไปอยู่ในน้ำลึกนะครับ อย่างเงี้ยคุณจะสามารถที่จะเลี้ยงหอยเชอรี่ได้ หรือคุณจะปล่อยผักตบชวาปล่อยอะไรลงไปมันก็ได้นะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น แต่ว่าคุณต้องมีเสาเสียบลงไปแล้วก็ปักปักปักเพื่อที่จะให้หอยเชอรี่มันไต่ขึ้นไต่ลงได้สะดวก นะครับ นี่คือวิธีการที่เราจะเลี้ยงหอยเชอรี่ได้ให้มัน ได้ผลจริงๆ โดยที่เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงในกระชังนะครับผม เราทำอย่างนี้ได้ไหม คุณภาพน้ำ เนี่ย เราทำได้ไหม ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ เราลองนึกดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเราอยู่ในนั้นอ่ะ เราจะรู้สึกยังไง แล้วอยู่กันแน่นๆ อยู่กันเยอะๆ นะครับผม มันก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมหอยเชอรี่มันตายนะครับ แล้วการซื้อหอยเชอรี่นะครับ ก็ดูด้วย นะครับ ดูด้วย นะครับผม เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมจะเอา เนี่ย เห็นไหม มันมีหอยเชอรี่ตัวนี้นี่ก็ขึ้นมาจากดินเห็นไหมตรงนั้นนะนะครับผม นะไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันกำลังขึ้นมา นี่แหละครับผม คือถ้าเกิดว่าเราปรับพื้นที่นาเราสำหรับเลี้ยงหอยเชอรี่มันง่ายครับ มันง่าย ไม่ต้องไปรีบร้อนนะครับ ในตอนที่ มัน ฝนยังไม่ตกไม่ต้องนะครับผม แล้วค่อยเก็บกินเก็บหาเอาอย่างเงี้ย มันจะขึ้นมาให้เราอยู่แล้วครับผม
อยู่กับ